สวัสดีครับ ผมเบียร์ วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่กับ Toyota Fortuner ครับ นี่คือ สองจุดสี่ V ขับเคลื่อน สอง ล้อปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว Minorchange แล้วนะฮะ ดิสเบรก สี่ ล้อครับ ตัวนี้นะฮะ ตอนที่ออกห้างป้ายแดงมีค่าตัว หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาทครับ วันนี้วิสารออโต้คาร์ขาย หนึ่งล้านกับอีก สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม และที่สำคัญนะฮะ รถคันนี้วิ่งมา ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ต้องถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่ารถคันนี้มีสภาพเป็นอย่างไร ทุกซอกทุกมุมครับ เดี๋ยวตามไปรับชมพร้อมๆกันครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
ท่านผู้ชมนี่คือด้านหน้านะฮะ รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ อ่า สวยงามนะฮะ รถคันนี้ผมเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเริ่มจากไฟหน้านะฮะ ท่านผู้ชมเป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับ มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะฮะ ท่านผู้ชม กระจังหน้านะฮะ มีโลโก้โตโยต้านะฮะ เป็นโครเมียมเห็นไหมครับ อ่า สวยงามนะฮะ step ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงของรถคันนี้นะฮะ ดูห้องเครื่อง อ่า ดูโครงสร้างครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นอย่างไร ด้านหน้าเนี่ยชนมาไหมนะฮะ ชนไม่ชนเนี่ยดูด้านหน้านี่แหละครับท่านผู้ชม อ่ะ เริ่มกันเลยครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ห้องเครื่องเนี่ยสะอาดมากเลยนะฮะ และผมสตาร์ทรถอยู่ด้วยนะครับ อ่ะ เริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชม ดูความเดิมก่อนนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ สันลอนเม็ดอาร์คนะฮะ ชัดเจนเลย รถเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ ดูง่ายเลยสะอาดตามากๆครับ สติกเกอร์ยังอยู่เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยไล่เรียงเลยชัดมากๆนะครับ ลูกยางเส้นนี้ยังอยู่นะฮะ เห็นไหมและเนี่ย จะมีสติกเกอร์ใสๆกลมๆนะฮะแปะอยู่นะครับนะเดิมๆเลยจากโรงงานฉนวนกั้นความร้อนเห็นไหมครับหมุดทุกตัวยังอยู่นะฮะไม่ขาดไม่ลุ่ยเดิมสนิทครับอ่ะไล่มาเลยนะฮะไล่มาจนถึงตรงนี้ นะฮะมันคือตะเข็บนะฮะฝากระโปรงนะฮะลูกยางซีลลูกยางนะครับผมจะเอาเล็บจิก เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะฮะอ่านี่คือความเดิมครับท่านผู้ชมต่อมา นี่ฮะ ตาปั๊มเห็นไหมครับท่านผู้ชม ตาปั๊มโตโยต้านะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับท่านผู้ชมสวยงามน็อตยึดฝากระโปรงเห็นไหมฮะอ่ามี เหมือนผ่านประแจมานะน่าจะมีการแกะการเก็บนะฮะเก็บสีมาก่อนนะครับท่านผู้ชมอ่ะต่อมาดูโครงสร้างดูเข้าไปในซอกเห็นเม็ดอาร์คเลยเดิมๆอ่าเห็นไหมครับ ไล่มานะฮะ จนถึงแก้มด้านขวานะอ่ะผมจะแกะให้ดู นี่ แก้มด้านขวาคือชิ้นนี้นะฮะท่านผู้ชมดูน็อตยึดแก้ม เดิมๆเห็นไหมไม่แกะไม่ถอด ตาปั๊มเห็นไหมครับ สี่ อาร์ เม็ดอาร์คไล่มาแผ่นพลาสติก น็อตไม่ขยับ โอ้ชัดเจนมากๆเลยครับท่านผู้ชมอ่าใส่คืนได้นะฮะ ต่อมาดูโครงสร้างนะฮะดูคานปีกนกด้านข้าง ไล่มานะฮะเห็นไหม เม็ดอาร์คต่อมาจนถึงเนี่ยคานปีกนกนะฮะรอยเชื่อมต่อระหว่างคานไล่ไปนะฮะรูกลมๆเนี่ย ความสม่ำเสมอของสีนะฮะเดิมๆและนี่คานหน้าครับท่านผู้ชมต่อกับคานปีกนกด้านขวานะฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้มีตาปั๊มอยู่ตัว อาร์ อ่าไล่มานะฮะเห็นไหมเนี่ยรอยเม็ดอาร์คลูกศร นะฮะ ผมดูจนรู้แล้วว่าว่าคานหน้า Fortuner เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะฮะท่านผู้ชม ไล่มาเห็นไหมครับลูกศร อ่าตัว L เห็นไหมฮะ ชัดเจนไล่มาเห็นไหมครับ ไล่มาเลยนี่นี่นี่โฟกัสตรงนี้หน่อยกล้อง นี่คือแผ่นเพจนะฮะท่านผู้ชมหมุดเดิมๆอ่ารถปี สองพันสิบแปด ตรงปีนะฮะปลายปีด้วยนะฮะคันนี้อ่ะต่อมาแก้มด้านซ้าย ชิ้นนี้แกะขึ้นดู ดูครับ เห็นไหมน็อตไม่ขยับ เดิมๆนะฮะท่านผู้ชมอ่าสวยงาม ต่อมาแพนเข้าไปในซอก ให้เห็นความเดิม สวยงามครับท่านผู้ชมเดิมๆอ่าต่อมาแพนเข้ามาที่ห้องเครื่องนะฮะตรงซุ้มล้อเห็นไหม ความสะอาดนะฮะเห็นไหมของห้องเครื่องเห็นไหมครับ อุปกรณ์ต่างๆแบตเตอรี่อ่า เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ผมสตาร์ทอยู่นะเห็นไหม อ่านี่ก้านวัดน้ำมันเครื่อง เห็นไหมครับ ดึงก้านออกมาไม่มีควันนะท่านผู้ชมไม่มีน้ำมันกระชอกนะเครื่องฟิตสมบูรณ์ดีนะฮะไมล์แค่ห้าหมื่นโลเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชมอ่า แล้วมาแพนฝั่งนี้ กล้องมาแพนฝั่งนี้ เห็นไหมครับ นี่คือฝาสูบนะฮะท่านผู้ชมของ Fortuner ห้องเครื่องสะอาดมาก สะอาดมากนะฮะไม่มีน้ำมันรั่วน้ำมันเยิ้มน้ำมันซึมไม่มีนะฮะ เดิมจริงๆครับอ่ะผมสรุปให้เลยนะครับ ห้องเครื่องคันนี้นะฮะผมดูอย่างละเอียดแล้วนะฮะท่านผู้ชมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะฮะไม่มีจมน้ำนะฮะไม่มีสนิมนะชนเบาก็ไม่มีครับท่านผู้ชมนะฮะผมเบียร์วิสารออโต้คาร์รับประกันจะเอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าสาขาไหนก็ได้ยินดีครับหรือจะจ้างทีมงานที่เขาดูรถเป็นมาดูรถที่เต็นท์ก็ยินดีครับท่านผู้ชมผมรับประกัน ท่านผู้ชมมาถึงช่วงล้อนะฮะนี่คือล้อแม็กอัลลอยนะฮะสี two-tone นะครับตัดขอบด้วยสีเงินนะครับท่านผู้ชมมาจากโรงงานเลยนะฮะเป็นลายนี้เลยนะท่านผู้ชมมาพร้อมกับยางตัวนี้เป็นยางของยางดันลอปนะฮะท่านผู้ชมสเปคของยางนะฮะหรือว่าซีรีส์ของยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นขอบ สิบแปด นะฮะแต่ไฮไลท์เลยคือปียางครับท่านผู้ชม สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยางเนี่ยต้องบอกว่ายังลึกๆขนยางก็ยังมีอยู่ปียางก็ยังใหม่อยู่ใช้ได้ยาวๆเลยนะท่านผู้ชมภายในหนึ่งปีเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนได้เลยครับกล้องแผ่นเข้ามา เห็นไหมครับภายในซุ้มล้อมีความสะอาดมากๆเลยนะฮะช่วงล่างเห็นไหมครับ เดิมจริงๆครับท่านผู้ชมอ่ะ ต่อมานะครับที่กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดขอบด้วยสีดำมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะเป็น แอล อี ดี ครับอ่า มือเปิดประตูนะฮะเป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นะฮะอ่ะมาถึงตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาดูโครงสร้างของเจ้าคันนี้กันครับ เปิดประตูบานแรกครับท่านผู้ชมดูโครงสร้างเลยนะนี่ ดูประตูก่อนนะลูกยางเห็นไหมครับชัดเจน เดิมๆเลยไล่จนไปถึงชายล่างนะฮะตะเข็บ เอาเล็บจิกเป็นรอยแบบนี้นะฮะเนี่ยแล้วแผ่นเข้ามาเห็นไหมเม็ดอาร์คนี่คือประตูเดิมๆครับท่านผู้ชมอ่า ต่อมา กล้องแผ่นเข้าไปนะฮะจะเห็นพวกอ่าน็อตแก้มนะฮะ อ่าบานพับต่างๆนะฮะความเดิมๆแผ่นไปที่อ่าตรงที่วางเท้าด้วยครับนะฮะให้ดูว่ารถคันนี้เคยลุยน้ำ เคยจมน้ำมาหรือเปล่าเห็นไหมครับท่านผู้ชม อ่าพรมพื้นต่างๆหัวน็อตใสๆนะฮะเดิมๆ แกนคันเร่งนะก้านพวงมาลัยเห็นไหมครับ เดิมสนิทครับไม่มีจมน้ำไม่มีลุยน้ำแน่นอนครับ ต่อมาดูกระดูกงู ดูด้านบนก่อน นี่ แกะนะฮะให้เห็นเม็ดอาร์คครับท่านผู้ชมชัดเจนนะ ชัดเจนเลย นะอ่าสวยงามด้านบนผ่าน ดูด้านบนแล้วก็อย่าลืมดูชายล่าง นี่ ชายล่างก็เหมือนกันนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ชัดเจนนะฮะที่เสา บี เนี่ยมีสติกเกอร์อยู่เนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยนะมันต้องมี นะเดิมๆกรประตูหมุดใสๆเลยนะฮะแล้วก็ดูน็อตยึดบานพับ ประตูบานถัดไปเห็นไหมครับ เดิมสนิทนะฮะตัวล่างด้วย โอเคผ่านครับท่านผู้ชม บานถัดไป ดูลูกยางเหมือนเดิม นะเนี่ยเห็นไหมมันนูนๆเนี่ยฮะเห็นไหมเอาเล็บจิกเข้าไป เนี่ยฮะ อ่าก็จะชัดเจนแบบนี้นะฮะไล่จนไปถึงชายล่างเป็นวัสดุตัวเดียวกันนะครับ ต่อมาอ่ะ กระดูกงูดูโครงสร้าง เห็นไหมครับ ชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมเม็ดอาร์คชัดเจนนะ อ่า ต่อมาชายล่าง นะเห็นไหม เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับท่านผู้ชม เดิมๆเลยนะอ่า โอเคผ่านครับโครงสร้างประตูสองบานด้านขวาอันนี้สะโพก ต้องบางๆนะ บางๆแบบนี้นะอ่าแล้วมาดูท้ายรถท่านผู้ชมนี่คือด้านท้ายนะฮะของเจ้า Fortuner นะครับสีบรอนซ์เงินมีสปอยเลอร์มาให้นะครับมีที่ปัดน้ำฝนโลโก้ Toyota คิ้วโครเมียมนะฮะคาดกลางคำว่า Fortuner ไฟท้ายเนี่ยนะฮะไฟเบรกเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมสวยงาม มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะอยู่ตรงนี้นะครับอ่า ถัดลงมานะฮะยางอะไหล่นะฮะอยู่ด้านล่าง อ่ะแผ่นเข้าไปดูใต้ท้องรถหน่อยสิ ผมก้มให้ด้วยอ่ะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ให้เห็นความเดิมของช่วงล่างเห็นไหมครับ เห็นไหม marking ยังอยู่เลยนะฮะพวกแต้มสีเห็นไหมครับ เห็นไหมที่พวกที่เพลาท้ายเห็นไหมครับอ่า โอ้โหเดิมๆเลยครับท่านผู้ชมยางใหม่มากนะยางอะไหล่เนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะท่านผู้ชมช่วงล่างสวยนะฮะดูซุ้มล้อนะดูอ่าดูพวกดิสเบรกนะฮะพวกอ่าเห็นไหม ไม่มีสนิมนะท่านผู้ชม marking ยังอยู่เลยใหม่มากๆครับช่วงล่างรถยนต์คันนี้อ่ะ ต่อมาดูโครงสร้างด้านท้ายครับ ฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้านะท่านผู้ชม อ่าเปิดไฟฟ้าขึ้นมา โอเคดูโครงสร้างเลยมา เริ่มจากฝาท้ายก่อนนะฮะนี่เอาเล็บจิก เห็นไหมครับ เดิมๆอ่านี่ที่ปิดฝาท้ายไฟฟ้านะท่านผู้ชม เห็นไหมครับสติกเกอร์ต่างๆความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่อมามาดูน็อตยึดฝาท้าย เห็นไหมครับ เดิมๆมาเนี่ยไล่ร่องน้ำรางน้ำเม็ดอาร์คเห็นไหมครับชัดเจน ไล่ลงมาอ่าเห็นไหมครับ อ่าต่อมามาดู ตรงนี้ ที่ยึดฝาท้ายอีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับเดิมๆไม่แกะไม่ถอดไม่ขันนะไล่มาที่ร่องน้ำรางน้ำเม็ดอาร์คชัดเจนเลยเนี่ยเห็นไหมครับไล่ลงมา สวยงามครับท่านผู้ชมเดิมสนิทครับ อ่ะต่อมานี่คือ ในรถนะฮะท่านผู้ชม เบาะแถวที่สามของ Fortuner เขานะฮะเอกลักษณ์ของเขาก็คือสามารถที่จะหิ้วเบาะได้ทั้งสองข้างนะครับตัวนี้มีพรมกระดุมมาให้นะเจ้าของเดิมใส่มานะครับก็ต้องบอกว่ามีความ ใหม่นะฮะอ่าที่เก็บ อันนี้อ่าเห็นไหมครับ แม่แรงอุปกรณ์ขันล้อต่างๆนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมด้านท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่า สวยเดิมนะฮะสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูโครงสร้างแถบซ้ายอีกแถบหนึ่งครับ มาถึงด้านซ้ายนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมแวะดูล้อหลังหน่อยเนี่ยท่านผู้ชม <coughs> มาดูนะฮะ ภายในล้อแม็กเห็นไหมครับจะมีดิสเบรกอยู่นะฮะนี่คือตัว Minorchange นะ ตัว Minorchange ของไอ้ Toyota Fortuner โฉมนี้มันจะ change ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปีนะฮะจะเพิ่มดิสหลังสี่ล้อขึ้นมานะฮะท่านผู้ชมแล้วเห็นไหมเห็นแชสซีไหม แชสซีซุ้มล้อต่างๆดอกยางเห็นไหมครับใหม่มากนะฮะท่านผู้ชม โอ้คันนี้สวยครับสวยจริงๆนะฮะใครได้ไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้ม นะฮะได้รถใหม่ไม่วิ่งน้อย อ่ะ โครงสร้างแถบซ้ายประตูบานแรก เห็นไหมครับ ชัดเจนนะไล่ไปนะฮะจนถึงชายล่างเดิมๆอ่าต่อมาดูกระดูกงู นี่ เห็นไหมครับชัดเจนนะท่านผู้ชม เมนอาร์คเห็นไหมครับอ่า ชัดเจนของเดิมจากโรงงาน ชายล่าง อืม เหมือนกันเห็นไหมครับท่านผู้ชมไล่ขึ้นไป อ่าชัดเจนครับ ผ่านป่ะบานสุดท้าย อ่าบานสุดท้าย มือเปิดด้านซ้ายเนี่ยก็เป็น smart keyless เหมือนกันนะท่านผู้ชมซ้ายและขวาอ่า ดูโครงสร้างครับ อ่าเห็นไหมครับ ชัดเจนไล่มานะฮะจนถึงชายล่างเดิมๆนะฮะท่านผู้ชมอ่า ดูในซอก เห็นไหมครับ ไล่มาไล่มาอ่าสวยงามเดิมๆครับ ดูกระดูกงู นะดูเม็ดอาร์คนะฮะหรือว่าจุดสปอร์ตนะฮะท่านผู้ชม เดิมๆ ชายล่างที่เสาบีด้านซ้าย เห็นไหมครับ เดิมๆสนิทอ่านี่ กรประตูมีสติกเกอร์อยู่นะฮะท่านผู้ชมหมุดน็อตยึดบานพับประตูบานถัดไปตัวบนตัวล่างก็เดิมสนิทนะฮะท่านผู้ชม อ่าด้านซ้ายเบาะด้านซ้ายเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะเห็นไหมดูความใหม่ โอ้ใหม่จริงๆนะใหม่มาก อ่ะดูหลังคาหน่อย หลังคาก็เดิมๆนะท่านผู้ชมมี shark fin มีครีบฉลามมาด้วยนะฮะมีราวหลังคาสามารถที่จะใส่ rack ได้นะท่านผู้ชมอ่ะสวยงามมาผมสรุปให้เลยครับ นี่คือ Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ขับเคลื่อน สอง ล้อ ปี สองพันสิบแปด ปลายปีนะฮะท่านผู้ชม สีบรอนซ์เงิน ไมล์วิ่ง ห้าหมื่น โล โครงสร้างผมดูรอบคันแล้วนะฮะ สวยงามนะฮะ คำพูดที่พูดไปพูดอะไรไปบ้างนะฮะ นั่นคือการรับประกันจากผมครับ โอเค ท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในห้องโดยสารนะครับ ของเจ้า Fortuner คันนี้นะฮะ เบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับ พื้นสีดำแผงข้างสีดำ หลังคาเป็นสีเบจนะฮะ หรือว่าสีเทานะครับท่านผู้ชม อ่า เบาะที่ผมนั่งอยู่นะฮะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้วยด้ายนะครับ อ่า โอเค ก็นั่งสบายอยู่แล้วนะฮะ แถวที่สองนะครับ โดยรวมเข้ามาเนี่ยความรู้สึกแรกต้องบอกเลยว่าใหม่ นะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม อ่า อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะฮะ เริ่มจากด้านขวามือผมก่อนนะครับ อ่า มีกระจกไฟฟ้านะฮะ ขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะ ท่านผู้ชมทั้งสี่บานเลยนะครับ ที่เท้าแขนก็เป็นบุหนังนะฮะ แผงข้างก็บุหนังสีน้ำตาล มือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะ อ่า มีมือจับ ที่เสา นี่คือเสา C นะท่านผู้ชมมีแอร์แบ็ก มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะฮะ ถุงลมนิรภัยนะครับท่านผู้ชม อ่า มือจับช่องแอร์ตรงตำแหน่งนะครับ ด้านบนมีไฟส่องสว่างนะฮะ ส่องหาของเป็น แอล อี ดี นะครับ ปรับลมแอร์ได้นะฮะ ปรับความเย็นได้นะฮะท่านผู้ชม อ่า เบาะที่นั่งอยู่นี่ก็เป็นเบาะ หกสิบ สี่สิบ นะฮะท่านผู้ชม อ่า ตรงนี้ก็สามารถที่จะดึงออกมาเป็นที่เท้าแขน นะ ซอฟทัชเด้งออกมาเป็นที่วางแก้วน้ำ วางขวดน้ำได้นั่นเองครับ โดยรวมต้องบอกว่าใหม่นะครับ อ่า เบาะด้านหน้านะฮะ จะเป็นมีกระเป๋าจิงโจ้ มีที่ ห้อยถุงแกงนะ อ่า แล้วก็คอนโซลตรงกลางเห็นไหมครับ power outlet หนึ่งช่องและนี่ นะ สามารถเสียบปลั๊กไฟได้ด้วยนะฮะ นี่คือข้อดีนะครับของ Fortuner เจ้าของเดิมใส่พรมกระดุมสีดำมาให้นะฮะ ก็ดูสะอาดนะฮะ อ่า มีพรมยางด้วย นะครับท่านผู้ชม โดยรวมต้องบอกว่าใหม่นะ ใหม่จริงๆครับท่านผู้ชมเห็นไหม กล้องแผ่นให้เห็นนี่ เนี่ย ใหม่ไหม นี่คือพรมเดิม ใหม่มากครับ อ่า โอเคนะฮะ แล้วเบาะเนี่ย ก็นั่งสบาย legroom headroom นะ เดินทางได้เลยยาวๆ step ต่อไปเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะ ที่ผมนั่งอยู่เป็นเบาะหนังแท้ ปรับไฟฟ้านะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ทางขึ้นเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ไม่สึกนะ เห็นไหมโตโยต้านะฮะ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตรงนี้ ถัดมานะฮะที่แผงข้างประตูนะฮะนี่คือที่เท้าแขนบุหนังแผงข้างก็บุหนังนุ่มๆนะครับ ถัดมากระจกไฟฟ้าออโต้นะฮะขึ้นลงอัตโนมัติทั้งสี่บาน central lock ล็อกกระจกปรับกระจกซ้ายขวานะฮะพับกระจกได้นะครับท่านผู้ชมถัดขึ้นไปมือเปิดเป็นโครเมียมอ่ามีลำโพงด้วยเห็นไหมครับท่านผู้ชมอ่าตามมือผมมาเลยนะ นี่ครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าที่เปิดถังน้ำมัน อ่า อันนี้เป็น power door off นะฮะแล้วก็นี่ที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมถัดขึ้นมานะฮะเป็นตำแหน่ง ปุ่ม start ครับ engine นะฮะ start stop ครับถัดขึ้นไปเป็นช่องแอร์นะครับและเข้าไปที่เรือนไมล์ เรือนไมล์เนี่ยด้านซ้ายเป็นวัดรอบ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเกจความร้อนของเครื่องยนต์นะครับอ่าตรงกลางก็จะเป็นบอกค่านะฮะต่างๆของรถยนต์คันนี้นะครับอ่าเป็นภาษาไทยด้วยนะระยะ ที่สามารถขับได้เนี่ยเขาบอกแล้วต้องต้องเติมน้ำมันน้ำมันตกเกเลขไมล์ห้าหมื่นหนึ่งพันกว่าโลเท่านั้นเองวิ่งน้อยมากนะฮะ ตกเฉลี่ยแล้วปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับน้อยจริงๆด้านขวานะฮะเป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็วครับมีตัวเลขให้ถึงสองร้อยนะครับแล้วก็เป็นเกน้ำมันนะฮะเตือนแล้วต้องเติมแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็นี่ที่ก้านนะฮะ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นพวก ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะฮะต่างๆนะครับท่านผู้ชมด้านซ้ายก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะฮะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตัวนี้มี paddle shift มาให้ด้วยนะฮะที่พวงมาลัย ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกนะฮะสำหรับคนที่ขับรถเก่งๆ change เกียร์เก่งๆนั่นเองครับ ต่อมาเป็นพวงมาลัยครับพวงมาลัยหุ้มหนังตัดด้วยลายไม้ดูสภาพของหนังก่อน ยังใหม่อยู่เลยนะนี่คือหนังแท้นะท่านผู้ชมอ่าเดิมๆเลยเป็น multifunction ด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่าด้านซ้ายรับสายวางสายต่างๆเร่งเสียงลดเสียงด้านขวาก็จะเป็นพวก cruise control นะฮะท่านผู้ชม สวยงามตรงกลางก็จะเป็นโลโก้โตโยต้ามีแอร์แบ็กด้วยนะ แล้วก็แต่ลองแต่หน่อย อ่านี่คือเสียงแตรครับ step ต่อไปไปดูคอนโซลตรงกลางกันครับ เริ่มจากหลังคาก่อนนะท่านผู้ชมไม่มีรอยเจิมรอยยันสะอาดตาดีครับ อ่าอันนี้เป็นไฟเป็น แอล อี ดี นะฮะส่องสว่างที่ใส่กรอบแว่นที่ใส่แว่นตากระจกมองหลังนะฮะเป็นแบบธรรมดา ที่บังแดดนะฮะเปิดขึ้นมามีกระจกมีไฟส่องหน้าให้นะฮะท่านผู้ชม ทั้งสองข้างเลยนั่นเองครับ กระจกบานหน้านะฮะ ผมพยายามดูว่ามันมีแตกหรือเปล่าไม่มีนะ กระจกไม่แตกนะฮะท่านผู้ชมเดิมๆติดฟิล์ม สาม เอ็ม มาด้วยนะ อ่าโอเคที่เสา A มีแอร์แบ็ก มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยมีมือจับอ่าเวลาจะขึ้นจะลงนะฮะคอนโซลด้านบนเป็นสีดำด้านหน้าเป็นสีดำพลาสติกทนความร้อนกันความร้อนได้ดีนะอ่าถัดลงมาเป็นนาฬิกาไฟผ่าหมากไฟฉุกเฉินช่องแอร์สองช่อง นะฮะนาฬิกาไม่ตรงนะเนี่ยอ่า อ่ะ นี่เห็นไหมครับโลโก้ Fortuner เป็นบุหนังนะตรงนี้นุ่มๆ เดินด้วยได้ เปิดขึ้นมาใส่ของได้นะ และนี่ก็เก๊ะใส่ของ อ่า ถัดลงมานะฮะเป็นจอ จอแสดงผลตรงนี้สามารถที่จะเป็น Navigator ได้ เป็นกล้องมองหลังได้ใส่ ซี ดี ได้นะท่านผู้ชม อ่า ถัดลงมาอีกนะครับท่านผู้ชมเป็นระบบทำความเย็นนะฮะ ตัวนี้เป็น Air Auto นะฮะ อ่า ระบบหมุนเวียนแอร์ในรถนอกรถได้หมดไล่ฝ้ามีให้หมดนะครับท่านผู้ชม ถัดลงมาอีกนะฮะ เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่งช่อง Power Outlet อีกหนึ่งช่องนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ใส่ของได้ ตรงนี้ก็ใส่ของได้นะ ที่คอนโซลเกียร์เป็นลายไม้ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะฮะท่านผู้ชม อ่า เปิดขึ้นมาวางแก้วน้ำ วางขวดน้ำได้สองขวด นี่คือเกียร์นะฮะ เป็นแบบขั้นบันได หก speed อ่า โอเค ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับ และนี่ โหมดการขับขี่ครับท่านผู้ชม ต้องการประหยัดก็ Eco Mode ต้องการเร็วและแรงก็ Power Mode ครับท่านผู้ชม และนี่การลื่นไถล เบรกมือ อยู่นี่นะ อ่า เป็นแบบง้างนะฮะ คุ้นมือ ที่เท้าแขนตรงกลางเปิดขึ้นมาก็ใส่ของได้นะฮะ เก็บสัมภาระ เก็บเอกสารได้นะฮะท่านผู้ชม โดยรวม ใหม่ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่มีตรงไหนสึกหรอ ซีดจางถลอกไม่มี นะฮะ ใช้งานได้เลยนะครับ step ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวไปทดลองขับกัน นะว่าช่วงล่างเป็นอย่างไร อัตราเร่งเป็นอย่างไรนะฮะ แต่ผมคิดว่าดีอยู่แล้วนะ เพราะวิ่งแค่มา รถคันนี้วิ่งแค่ ห้าหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชม อ่ะ ไปครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมอยู่บนถนนจริงแล้วนะครับ กับ เจ้า Fortuner สองจุด สี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินนะครับท่านผู้ชม อ่า ลองความรู้สึกนะฮะ ตอนนั่งก็ต้องบอกว่า ทัศนวิสัยดีนะฮะ สบายนะครับ มองสบายตารถสูงครับท่านผู้ชม อ่า ก็ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็มองได้ชัดเจนนะครับ อ่า พวงมาลัยจับกระชับมือ นะครับ เบาะนั่งได้เต็มหลังเต็มก้นนะครับ อ่า รถไมล์ยังน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชมวิ่งมา ห้าหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะฮะ ฉะนั้นก็ต้องบอกว่ายังใหม่ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองอัตราเร่งหน่อยนะฮะ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะท่านผู้ชม อ่า อยู่ในโหมด power mode นะฮะ หนึ่งร้อยสี่ นะฮะ พอ หนึ่งร้อยสี่ แล้วก็จะเริ่มมี เสียงลม นะฮะท่านผู้ชม เพราะว่ารถสูงนะฮะ รถใหญ่ หนึ่งร้อยห้า ร้อยหก ลงคอสะพาน อ่า ลองดูช่วงล่าง เวลาจัมป์ อืม โอเคนะฮะ ยางก็ยังใหม่อยู่นะครับท่านผู้ชม อ่า ช่วงล่างดี ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมนะครับ อ่า เข้ามาในห้องโดยสาร แอร์เย็นเร็วไวนะ Fortuner ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับท่านผู้ชม สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อย ห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ อ่า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ หรือว่า หก สปีดนะครับ อ่า ตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองนะฮะ ทำได้สบายๆครับ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ อ่า ในโหมด Eco Mode นะครับ อ่า สภาพดีเลยครับ คันนี้น่าใช้นะฮะ ผมแนะนำเลย นะครับท่านผู้ชม อ่า เครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ อ่า ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยก็ยังได้นะครับท่านผู้ชม แต่นี่คือรถยนต์มือสองครับท่านผู้ชมนะฮะ ในความคุ้มค่า ถ้าผมจะแนะนำผมก็อยากให้ทุกท่านดาวเยอะเข้าไว้นะฮะ อ่า เพราะว่าก็ต้องยอมรับครับว่าดอกเบี้ยรถยนต์มือสอง แพงกว่าป้ายแดงนะครับ อ่า แต่ตัวนี้คุ้มค่าครับ ออกห้างล้านสี่กว่า วันนี้ผมขายล้านกับอีก สองหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไป สี่แสน นะฮะ ท่านผู้ชมกับรถที่วิ่ง ห้าหมื่น กิโล ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าครับ อ่า ท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า เบอร์ผมโดยตรงนะครับ รีวิวไปแล้วนะฮะ ทดลองขับก็ทดลองแล้วนะครับ ดีจริงครับ อ่า ทุกคำพูดที่พูดไปในคลิปวิดีโอนั่นคือการรับประกันจากผมจากวิสารออโต้คาร์นะครับ แล้วส่วนท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรนะฮะ แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ ให้คนที่เขามีความรู้เรื่องรถยนต์มือสองให้เขาได้ดูว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนี้เป็นอย่างไร แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ครับท่านผู้ชม ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ นำเสนอด้วยความตรงไปตรงมานะฮะ ไม่มีความกังวลใดๆอยู่แล้วครับ บอกไว้แล้วว่าผมอยากขายไม่อยากขายครับ แต่ช่องนี้ผมเน้นมากๆนะฮะ ว่าผมต้องการนำรถที่ดีนะฮะ มีคุณภาพใช้ดีแล้วลูกค้าต้องชื่นชมแล้วต้องบอกต่อนะครับ อ่า เน้นมากๆครับ นะฮะ วันนี้ผมกับเจ้า Fortuner คันนี้ก็นะฮะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันในคลิปหน้าใน อี พี หน้านะครับ แต่บอกเลยว่าคันนี้ดีครับ เยี่ยมมากๆครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใครหาอยู่รีบเลยครับ รถสวยอยู่ไม่นาน อืม